ช่วงนี้มีหลายคนถามเราเข้ามา พี่ไม่ออกหมายไปปักเบ็ดแล้วเหรอครับ พี่เลิกออกไปสั่นหนูแล้วเหรอครับ ก็จะบอกตรงนี้เลย ยังไม่เลิกครับ แต่ช่วงเนี้ยพี่ติดช่วยงานมะขามที่บ้าน มะขามที่สวนเริ่มทยอยออกแล้วครับ แต่ตอนเนี้ยที่จะมีจะเป็นพันธุ์สีชมพู ปีนี้เราตั้งใจกลับมาดูแลเองด้วย เริ่มตั้งแต่ดูแลรักษา ตัดยงตัดหญ้าที่สวนมะขามเนี่ย เราลุยเองหมด ใครที่ติดตามเราอยู่ตลอดก็น่าจะพอเห็น ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ย วันนี้ได้เริ่มเก็บแล้วครับ ปีนี้เราลุยตลาดออนไลน์ด้วย การตะลุงการตลาดลุยเองหมด เมื่อคืนนั่งไลฟ์อยู่ 5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนโน่น ตื่นเช้ามาวันนี้ก็จะไปลุยที่สวนต่ออีก แต่ขอเติมพลังกินข้าวก่อน เช้านี้ก็เหมือนเดิมครับ ปิ้งซิ้นหลอด บอกเลยปิ้งซิ้นหลอดเนี่ยย่างเสร็จใหม่ๆนะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ บรรยากาศหนาวๆ ผิงไฟไปด้วยเนี่ย มันเพิ่มความอร่อยของซิ้นหลอดขึ้นมาทันที พอไฟเป็นถ่านก็ทำข้าวจี่ต่ออีก ถ้าคอนเทนต์นี้ไปทำให้ใครหวนคิดถึงบ้าน บรรยากาศนั่งผิงไฟกินข้าวกับคนที่บ้าน ถ้าคิดถึงไว้มีโอกาสค่อยมาทำเหมือนเราแล้วกัน ช่วงเนี้ยดูของเราไปก่อนก็ได้ ไปครับทุกคน ไปสวนมะขามด้วยกัน กินข้าวอิ่มมีพลังไปตัดมะขามละ มะขามเนี่ยมันจะเป็นผลไม้ที่ไม่ได้สุกพร้อมกันนะครับ มันจะค่อยๆทยอยสุก ถ้าทยอยเก็บเนี่ยต้นหนึ่งใช้เวลาประมาณ 7-8 รอบได้ แต่ถ้าไม่อยากทยอยเก็บเราปล่อยให้มันสุกจนหมดก็ได้ แล้วค่อยไปขึ้นเก็บทีเดียว แต่ช่วงเนี้ยที่สวนเราไม่ได้ทำอย่างนั้นครับ จะทยอยเก็บตามออเดอร์ จะทำเป็นรอบๆเอา รอบละเสาร์อาทิตย์ ที่สวนของเราก็จะมีพันธุ์สีชมพูแล้วก็พันธุ์สีทองนะครับ ช่วงเนี้ยที่เริ่มทยอยสุกเนี่ยจะเป็นพันธุ์สีชมพู ที่สวนเราเนี่ยอายุก็ประมาณ 5 ปีครับ ต้นมะขามเลยไม่ได้สูงเท่าไหร่ เราก็ใช้เป็นรถยนต์นี่แหละวิ่งเทียบข้างเลย แล้วก็ค่อยไล่เก็บ ถ้าเป็นพวกต้นมะขามไม่ต้องกลัวครับ พวกกิ่งมันเนี่ยเหนียว ไม่หักง่ายหรอกครับ แต่เราก็ต้องอยู่บนความไม่ประมาท แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับพันธุ์สีชมพู เวลาเราจะส่งออกเดินทางเนี่ย เราก็ต้องบอกเขาก่อนว่ามันหวานอมเปรี้ยว พันธุ์สีชมพูรสชาติมันจะออกหวานอมเปรี้ยวครับ ไม่ได้หวานจ๋าเหมือนพวกพันธุ์สีทอง ถ้าเป็นพันธุ์สีทองเนี่ยหวานเลย วิธีดูว่ามะขามฝักไหนเสียครับ เผื่อใครมาเที่ยวเพชรบูรณ์แล้วมาแวะตามร้านข้างทาง ถ้าฝักไหนมันจะเสียเหมือนอยู่ที่มือเราเนี่ย ที่เปลือกมัน มันจะมีคราบสีดำๆอยู่ ถ้าแบบเนี้ยมีโอกาสเสียประมาณ 98% พอเสร็จจากงานเก็บมะขามที่สวน วันนี้ตั้งใจจะไปเอาเรือขึ้นจากน้ำด้วย เรือใหม่ของจ่าเบนซ์ครับ หลังจากที่หว่านล้อมอยู่นาน วันเนี้ยเป็นของเราละ นี่วิวภูเขาที่ทุกคนว่ามันสวยครับ อยู่หลังทุ่งนาเรานี่เอง ก่อนไปเอาเรือขึ้น พ่อบอกให้แวะตัดกล้วยด้วย เป็นกล้วยหอมทองครับ หวีสวยเลย พวกกล้วยพวกมะพร้าวเนี่ยเราอยู่กับมันมาตั้งแต่เด็ก พวกให้ไปตัดกล้วยเอามาแบ่งทำเป็นหวีเนี่ยเราเลยถนัด เครือนี้หวีสวยครับ บ่มแก๊สไว้สัก 3-4 วันก็น่าจะสุกละ นี่ให้ดูหน้าตาเรือใหม่เราชัดๆ ไม่รู้แหละเก่าของใคร แต่ใหม่ของเรา ทีแรกตั้งใจจะเอาขึ้นตั้งแต่หลายวันแล้ว นึกว่ามันจะไม่หนักจะเอาขึ้นกับเพื่อนสองคน แต่พอมาลองยกดู สองคนไม่น่าจะไหวครับ เลยต้องรอกำลังเสริม แล้วก็เอาขึ้นท่าตรงนี้ไม่ด้วย ตลิ่งมันชัน ต้องพายเรือไปขึ้นอีกท่านึง แต่ก็ดีเหมือนกันครับ เราจะได้ทดสอบด้วย จากที่เราทดสอบนั่งดูเนี่ย เรือลำนี้เหมาะสำหรับโดยสาร 1-3 คน 3 คนเรือกินน้ำก็เท่าที่เห็นนี่แหละครับ ส่วนท้ายเรือเนี่ยจากผิวน้ำมาขอบเรือเหลือประมาณคืบนึง อีกอย่างไป 3 คนได้ก็จริง แต่เราอย่าลืมนึกถึงน้ำหนักของเครื่องเรือด้วย เป็นไงครับ ธรรมชาติห้วยบ้านเรา น้ำใสน่าเล่นไหม แต่อย่าเลยดีกว่าครับ ช่วงนี้อากาศหนาว วันนี้มากับชาวแก๊งครับ แก๊งเนี่ยเรื่องทำงานไม่ต้องห่วงครับ ไว้ใจได้ ถึงไหนถึงกัน เวลากลับมาอยู่บ้านจะทำอะไรที่มันทำคนเดียวไม่ได้ ก็พอได้อาศัยแก๊งนี่แหละ ค่าเสียเวลาอะไรยังไงก็แล้วแต่หน้างาน มากินข้าวด้วยกันครับ จบคลิปด้วยการกินข้าวนี่แหละ